สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมเสี่ยยอดปลูกอ้อยครับวันนี้ กับ MU5702 ครับ ตัวใหม่ครับ ดูดิครับ ปลูกอ้อยครับ ก่อนจะปลูกช้าก็เดี๋ยวผมจะให้ดูลำอ้อยครับ ถึงปลูกช้าครับ ดูดิครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูดิครับ เคยเห็นไหมครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ แถวบ้าน ลำใหญ่มากๆครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ดูดิครับ เป็นพันธุ์ตัวใหม่นะครับ เพิ่งทดลองมาปลูกครับ เป็นปีแรกครับ ว่าจะได้ผลไหมเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูรอบหน้าครับ เทียบกับแขนผมไม่ธรรมดานะครับ ดูดิครับ ใหญ่มากๆครับ MU5702 นี่เป็น MU ตัวใหม่นะครับ ขนาดเครื่อง4สูบครับ4สูบเทอร์โบครับ รุ่นนี้ ที่แรกผมว่านึกว่าไม่มีเทอร์โบครับ แต่มีเทอร์โบครับคันนี้4สูบเทอร์โบครับ หางก็เป็นหางผูกขนาดใหญ่ครับ ดูดิครับ ลำอ้อยนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับ เป็นพันธุ์ใหญ่ครับ ก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ พันธุ์อ้อยขนาดใหญ่อย่างนี้ครับ ถ้าลงหางปลูกก็จะลงยากครับ เพราะว่าลำนี่ ค่อนข้างใหญ่ครับ อ๋อ ไปเรื่อยๆครับ ประมาณโล3นี่แหละครับ ใช้หางปลูกช้าๆครับ เพราะว่าลำอ้อยก็จะผิดประเภทครับ เพราะว่าลำใหญ่ครับ ก็จะปลูกเร็วไม่ได้นะครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่ากัน อยากให้ดูการทำงานครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ ว่าจะลำใหญ่ขนาดไหน ดูดิครับลำใหญ่มากๆครับ ดูดิครับ ก็จะปลูกยากเหมือนกันครับ ว่าลำก็ค่อนข้างจะใหญ่ครับ ก็จะใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ กระสอบหนึ่งนี่น่าจะได้ประมาณ1 ไร่ครับ ดูดิครับ อ๋อ ค่อยๆปลูกไปครับ เพราะว่าอ้อยพันธุ์นี้ก็จะลำใหญ่ครับ ก็จะปลูกเร็วไม่ได้ครับ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆครับ MU5702 ตัวนี้ ราคานี่ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ล้านนิดๆครับ รุ่นนี้ ประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนี่แหละครับ ราคาก็สูสีกันกับ M6040 ครับ งวดนี้ไม่ธรรมดานะครับ งวดรายปีนี้อยู่ที่ประมาณปีละ150,000นะครับ มีงวดย่อยด้วยนะครับ รุ่นนี้ 3,000 ครับ งวดย่อยไม่ธรรมดานะครับ ถ้าไม่เก่งจริงๆไม่รอดนะครับ สำหรับ รถตัวใหม่ครับ MU5702 ครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ งวดก็แพงครับ ก็วันนี้เสี่ยยอดก็ทำงานตัวเองนะครับ ค่าปลูกด้านหลังก็ 200 ครับ ถ้ารับจ้างก็ไร่ละ 800 นะครับ คนขับก็รถไถก็จะเหลือ ไร่ละ 600 ครับ คนด้านหลังเอาไป 200 ครับ รวมกันก็จะเป็น 800 ครับ ฝั่งนี้ก็จะปลูกมันนะครับ แต่ฝั่งด้านข้างก็จะปลูกอ้อยครับ จะเป็นไร่สวนผสมครับ ดูดิครับลำมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่แหละครับที่ผม พูดเปรียบเทียบให้ฟังก็ ใช้โรตารี่มาตีดินครับ ดูดิครับ ดินก็จะละเอียดมากอย่างนี้แหละครับ ก็จะเกิดดีนะครับ นี่แหละครับ แถวบ้านผมก็เริ่มใช้โรตารี่มาปั่นแบบนี้แล้วครับ ไถสองรอบแล้วก็เอาโรตารี่ปั่นแล้วก็ปลูกเลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดินก็จะละเอียดดีมากครับ รถ MU นี่ออกมา3รุ่นแล้วนะครับ โครงสร้างพวกเขานี่จะยกสูง ตลอดเลยนะครับ เริ่มมาแต่ MU 49 ครับ 49 ก็ ถือว่าสูงดีนะครับ พอมาเจอ 5702 นี่ก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ไม่ใช่รถเล็กนะครับ เป็นรถขนาดใหญ่ครับ 15 ลำต่อ 3 บาทครับ บ้านผมเขาจะคิดกันแบบนั้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ้อยนะครับ ดูดิครับ อย่างลำนี้ครับ ใหญ่มากๆนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ดูดิครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆ ผมชอบแต่พันอ้อยนี่แหละครับ พันอ้อยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใหญ่มากๆครับ เวลาปลูกก็จะปลูกยากครับ เพราะว่า ลำมันใหญ่ครับ หางหนึ่งก็จะปลูกได้ประมาณ4ร่องถึง5ร่องนี่แหละครับ แต่ว่าลำนี่ ใหญ่มากๆครับ ต้องใส่ให้เต็มก่อนครับ ก่อนจะปลูกได้ครับ 4สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ ไม่ใช่รถเล็กนะครับ ใหญ่กว่า M6040 ครับ ยางด้านหน้าก็จะเป็นขอบ24ครับ แต่ว่า M6040 เป็นขอบ22นะครับ ไม่ใช่ขอบ24ครับ รถคันนี้ก็ ออกมาได้ประมาณ2ปีแล้วครับ2ปีแล้วนะครับ ถือว่าใช้งานหนักพอสมควรครับ ดูดิครับ ลำมีแต่ลำใหญ่ๆครับ รถ 1,400 ชั่วโมงครับ รถก็ออกมาได้ประมาณ2ปีครับ ถือว่าใช้งานก็ ยังไม่ทันได้หนักเท่าไหร่ครับ รถ 1,400 ชั่วโมงครับ สภาพก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ เสียงเครื่องก็ยังแน่นดีครับ แต่ว่ารถคันนี้ก็ถือว่าลุยงานหนักนะครับ เพราะว่าทำงานตัวเองนี่แทบจะไม่ได้พักผ่อนเหมือนกันครับ วันนี้ก็เป็นวันศีลครับ เลย ไปเกี่ยวข้าวไม่ได้ครับเสียยอด ก็เลยมาปลูกอ้อยแทนครับ งวดก็ปีละ150,000นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ สำหรับ mu5702 ครับ ทำงานตอนเที่ยงครับวันนี้ เสียงเครื่องนี่ เสียงเทอร์โบนี่แทบจะไม่ออกเลยครับ เพราะว่าเสียงเครื่องนี่จะนิ่มมากครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดท่อพักออกไม่ได้ยินนะครับ เสียงเทอร์โบ ดูดิครับ ผมชอบแต่พันอ้อยนี่นะครับ สุดจัดเลย ลำใหญ่มากๆครับ เวลาผูกก็จะไม่ค่อยลงร่องนะครับ เพราะว่าลำมันใหญ่เกินครับ ก็ ถือว่าน่าปลูกนะครับ ก็ถือว่าเอามาทดลองปลูกดูครับ ว่าจะคุ้มค่าไหมครับ เพราะว่าลำมันใหญ่ครับ ใหญ่กว่าอ้อยธรรมดานะครับ อ้อยพันธุ์นี้ ผมก็ไม่รู้ชื่อหรอกครับว่าพันธุ์อะไร แต่ว่ารู้แต่ว่าลำมันใหญ่ครับ ดูดิครับ ปลูกด้วยลงมาดูไปด้วยครับ มันไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่าลำมันใหญ่ครับ ลำก็ จะลงมาแล้วก็ติดด้านล่างครับ เพราะว่ามันจะใหญ่กว่า อ้อยทั่วไปครับ ก็จะปลูกยากกว่ากันครับ รถ 1,400 ชั่วโมงครับ 1,400 ชั่วโมงก็ถือว่า รถยังใหม่อยู่ครับ น้ำก่อน พักกินน้ำครับโล3ครับ โล3ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ดูดิครับ คนด้านหลังก็ถือว่า ทำงานได้เร็วอยู่นะครับ ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ